ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมาอธิบายในกิจกรรมที่เจ็ดนะคะ เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าช่วยคุณสมาร์ทวางระบบน้ำนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีสถานการณ์ให้นักเรียนได้ลองวิเคราะห์ดูเนาะ เมื่อนักเรียนวิเคราะห์เนี่ยให้นักเรียนเสนอผลการออกแบบระบบน้ำในโรงเรือนฟาร์มอัจฉริยะนะคะ ในที่นี้เนี่ยอาจจะใช้มือวาด หรือจะใช้ซอฟต์แวร์อื่นๆ หรือจะใช้โทรศัพท์วาดก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์ในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าสมมุติว่านักเรียนและเพื่อนอีกสามคนเนี่ยเป็นทีมที่ออกแบบนะคะ ที่ช่วยนายสมาร์ทออกแบบฟาร์มอัจฉริยะเนี่ย ให้นักเรียนลองวางแผนการวางระบบน้ำในโรงเรือนสำหรับการปลูกมะเขือเทศของนายสมาร์ท แล้วตอบคำถามต่อไปนี้อ่ะ คำถามก็มีสามคำถามหลักๆ หนึ่ง นักเรียนต้องการข้อมูลอะไรบ้าง สอง อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการวางระบบน้ำมีอะไรบ้าง สาม วาดภาพร่างของระบบน้ำสำหรับโรงเรือนมะเขือเทศ อ่า คำถามหลักๆสามคำถามนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเรามาดูกัน นะ ทีนี้เนี่ย อ่า ดูคร่าวๆก่อนนะคะว่า วิธีการคิดนะคะ อย่างคำถามข้อที่หนึ่งเมื่อกี้ที่ถามว่าข้อมูลพื้นฐานที่เราต้องมีในการออกแบบวางระบบน้ำเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะคะ นายสมาร์ทต้องมีความรู้ในเรื่องของการจัดวางนะคะ ลักษณะของแปลง ปัจจัยการปลูกพืชแต่ละชนิด ขนาดของแปลง แล้วก็จำนวนของเมล็ดพันธุ์ต่อถุง หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับระยะห่างในการปลูกนะคะ ความชื้น อุณหภูมิที่เหมาะสม เรื่องสภาพอากาศ เรื่องความสูงต่ำของพื้นที่นะคะ ความสูงต่ำของพื้นที่เนี่ย ถ้าเกิดนักเรียนเคยได้ยิน คำว่าระดับความสูงต่ำของน้ำทะเลอะไรเงี้ย มันก็เกี่ยวข้องกับการปลูก การปลูก การ ทำการเกษตรอะไรเงี้ยในพื้นที่นั้นๆนะคะ มันก็เกี่ยวข้องกับความสูงต่ำของพื้นที่เนาะ นะคะ แล้วก็ ระบบนะคะหลักๆที่นายสมาร์ทจะต้องมีความรู้เนี่ย ก่อนที่จะทำฟาร์มขึ้นมาเนี่ย นายสมาร์ทต้องมีความรู้เกี่ยวกับระบบหลักๆสี่ระบบ หนึ่ง เขาจะต้องมีความรู้ในเรื่องของระบบการดูแลและจัดเตรียมวัตถุดิบนะคะ จัดเตรียมวัตถุดิบได้แก่อะไรบ้าง ก็คือการเตรียมดิน เตรียมปุ๋ย เตรียมต้นกล้า เป็นต้นนะคะ และต้องมีความรู้เกี่ยวกับการบริหารฟาร์ม การบริหารฟาร์มในที่นี้เนี่ยอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับการเงิน การบัญชี เป็นต้นเนาะ แล้วก็เขาเนี่ยจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการจัดการฟาร์มเช่นกัน การจัดการฟาร์มในที่นี้ก็ได้แก่การจัดการโรงเรือน การควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นต่างๆ การให้น้ำให้ปุ๋ย การควบคุมระวังโรคต่างๆนะคะ และเขาก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการตลาดและการขนส่ง เช่น การประชาสัมพันธ์ การติดต่อช่องทางการขาย เป็นต้นนะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยลักษณะของฟาร์มของนายสมาร์ทเนี่ยเขาก็ได้กำหนดไว้คร่าวๆก็คือเขาอาจจะปลูกพืชในโรงเรือนใช่ไหมคะเพราะเราปลูกมะเขือเทศเนาะจะไปปลูกกลางแจ้งก็ไม่เหมาะนะคะทีนี้เนี่ยการปลูกพืชในโรงเรือนเนี่ยก็ควรจะมี การควบคุมแสงการควบคุมฝนการควบคุมศัตรูพืชให้ได้นะคะแล้วก็โครงสร้างของฟาร์มเนี่ยควรจะเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะใช้เหล็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในการจัดทำการจัดเรียงต้นกล้านะคะระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยควรจะได้รับแสงที่เพียงพอนะคะแล้วก็มีระบบน้ำหยดการตรวจจับควบคุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับควบคุมเซ็นเซอร์อุณหภูมิวางไว้หลายๆที่ นะคะว่าฝั่งนี้เนี่ยมีความชื้นมากน้อยแค่ไหนอ่ะควรจะรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติไหมหรือว่าฝั่งนี้เนี่ยเซ็นเซอร์แสงเพียงพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะมีการใช้เซ็นเซอร์ในการควบคุมอาจจะมีการใช้เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินวัดแสงการตรวจจับความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้นะคะ และอาจจะมีการนำวงกล้องวงจรปิดมาใช้ด้วยใช้เพื่ออะไรเพื่อตรวจจับแล้วก็ควบคุมนะคะควบคุมอะไรควบคุมการทำงานต่างๆอาจจะมีการให้น้ำมันหยดหรือว่าอาจจะมีการควบคุมการเปิดปิดผ่านมือถืออะไรเงี้ยอันนี้ก็จะมีหลักการของ ไอ โอ ที เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็ อันนี้จะให้ดูคร่าวๆเนาะอันนี้ครูพูดถึงไปแล้วว่าระบบที่นายสมาร์ทควรจะต้องรู้เนี่ยมีสี่ระบบ นะคะอ่ะเรื่องของถุงปลูกเรื่องของต้นกล้าเรื่องของดินก็ควรจะรู้ด้วยนะคะ แล้วก็ลักษณะของโรงเรือนอ่ะระยะห่างในการปลูกนะคะ ประมาณนี้ทีนี้ นะคะทีนี้นะกิจกรรมนี้เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะ เอาที่ครูอธิบายเมื่อกี้มาตอบได้เลยแล้วก็วาดภาพร่างนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างอีกครั้งหนึ่ง อ่ะตัวอย่างนะคะ อันนี้ครูตอบมาให้คร่าวๆนะนักเรียนสามารถตอบได้มากกว่านี้นะคะตัวอย่างข้อหนึ่งถามว่านักเรียนต้องการข้อมูลอะไรบ้างในการออกแบบวางระบบน้ำอ่ะ บางคนบอกว่าอาจจะต้องการข้อมูลปริมาณในการปลูกค่ะครูระบบทางเดินน้ำการดูแลพืชการสร้างงานช่างอุณหภูมิเป็นต้นหรือว่าอาจจะคิดได้มากกว่าที่ครูยกตัวอย่างไปก็ได้นะคะ ข้อสองล่ะอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการวางระบบน้ำมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งล่ะเขาต้องมี ท่อใช่ไหมท่อก็สำคัญหัวน้ำหยดเครื่องสูบน้ำถังน้ำอะไรเงี้ยหรือว่าแล้วแต่นักเรียนเลยคิดได้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือให้วาดภาพร่างระบบน้ำสำหรับโรงเรือนปลูกมะเขือเทศเนาะ อันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะให้นักเรียนลองออกแบบตามความคิดของนักเรียนได้เลย นะ บางคนเนี่ยอาจจะใส่เห็นไหม เขาอาจจะใส่ตัวดักจับสัญญาณมา แล้วก็มีการแจ้งเตือนไปยังมือถือของเจ้าของฟาร์ม ให้มีการควบคุมการทำงานต่างๆ อันเนี้ยก็ได้ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการใช้แผงโซลาร์เซลล์เข้ามาเกี่ยวข้อง ใช้ในการให้พลังงานนะคะ อาจจะมีการใช้เซ็นเซอร์ ระบบปล่อยน้ำอัตโนมัติ ระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ หรือว่าอาจจะมีการใช้ถังบรรจุน้ำ แล้วก็มีท่อขนาดเล็กขนาดใหญ่แตกต่างกันไปนะคะ หรือว่าอย่างอันนี้เนี่ยเขาก็วาดกับดินสอมานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ผิดนะ ใช้อะไรวาดก็ได้ แต่ให้ลองออกแบบดูนะ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดแบบไหน ถ้าเกิดจะออกแบบโรงเรือนของเราเนี่ยสักหนึ่งโรงเรือนอย่างเงี้ยคำว่า smart farm อะลูก คำว่าโรงเรือนอัจฉริยะเนี่ยคืออะไร ก็คือโรงเรือนที่มีการควบคุมการทำงานอัตโนมัติเกิดขึ้นนะคะ อย่างอันเนี้ยเขาก็ทำมาง่ายๆ มีถังน้ำใช่ไหมคะ มีเครื่องสูบน้ำเกิดขึ้นนะ แล้วก็ก่อให้เกิดท่อลำเลียงน้ำหัวน้ำหยดอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นักเรียนเลย ทำเสร็จแล้วนะคะ ทำกิจกรรมที่เจ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งตามลิงก์ ลิงก์ส่งงานเดี๋ยวครูจะส่งไปให้ในไลน์กลุ่มนะคะ สามารถใครที่เข้ามาเรียนทีหลังหาลิงก์ไม่เจอสามารถสอบถามคุณครูได้ หรือว่ามีปัญหาในการทำใบงานก็สามารถติดต่อสอบถามคุณครูได้ตลอดนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมแค่นี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ